จะเดินทาง มาเอาบุญ นะครับ ปู่ขึ้น แม่ มาร่วมเอาบุญด้วยกันนะครับพายหนึ่งนะครับ อะไรครับ พาย ภูผาหนุ่มรอภูผานะครับแล้วก็ พายหนึ่งนะครับมาด้วยกันหลายเชือกนะครับแม่
ช้างเยอะมาก มันมีฮอดหมองสิยืนพูดพี่บัว ตกใจยังบู เขาโจกบ่ <laughs> โอ้ น้องอันพี่ยังเกาะเด่นชัยน่ารักแต่เด่นชัย <laughs> เด่นชัยสวัสดีครับเด่นชัยก็มานะคะ
รอหนุ่มรอ
เอ้ยผู้บ่าวสำน้อย วันนี้ไลฟ์แนวตั้งค่ะแม่แม่งานด่วนนะคะแห่พระพระคัมภีร์คุณพ่อพรหมมานะคะ งานช่วยผู้ใหญ่บ้านนะคะแม่แม่
มาแล้วมาแล้วสาวๆเราออกงานด้วยกัน
พี่บัวอยู่นี่นะคะแม่พี่ใบบัวทองอยู่ตรงนี้นะ ตูดใหญ่ๆไม่มีที่ยืนเลยค่ะแม่ ช้างเยอะค่ะ พี่บัวหาที่ยืนแล้ว พ่อพายหนึ่งนะคะแม่แม่อันนี้พี่ภูผา <laughs> ยืนเต้นเงบเงบอยู่ <laughs> วันนี้ก็มีหลายเชือกเลยนะคะงานด่วนนะคะแม่แม่ โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่ง สวัสดีแม่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ เข้ามาพูดคุยทักทายได้นะคะแม่ๆอันนี้พี่บัวทองนะคะ พี่พายบัวทอง วันนี้ไลฟ์แนวตั้งนะคะ แม่เพราะว่าไม่ได้เอาไม้กันสั่นมานะคะ รีบจับพี่บัวแต่งตัวนะคะ อาบน้ำให้พี่บัวแล้วก็รีบมาเลยนะคะ เลยไม่ได้ถือไม้กันสั่นมาด้วยนะคะ แม่แม่วันนี้งานช่วยนะคะ งานช่วยผู้ใหญ่บ้านนะคะ แห่พระคัมภีร์นะคะ แม่แม่วันนี้น่าจะช้างหมดบ้านท่าลาดเลยค่ะ แม่แม่มาช่วยงานผู้ใหญ่บ้านนะคะ แห่พระคัมภีร์นะคะ แม่บอกว่าน้องสิงห์ไม่มาหรอคะ น้องสิงห์ยังไม่เห็นค่ะ แม่น่าจะมาอยู่นะคะ แม่ วันนี้ช้างน้อยก็มานะคะ แม่แม่ฝั่งนี้จะเป็นช้างน้อยน้องตมยังบอกกล้าเดินไปค่ะแม่ <laughs> นี่แม่บุญเพิ่มนะคะ อันนี้พี่เด่นชัยนะคะ มาหลายเชือกเลยนะคะ หาหม่องย่างไปกับบ่ได้ <laughs> ยังหาที่เดินไปไม่ได้นะคะ กลัวช้างถอยหลังมานะคะแม่ อันนี้แม่ขานนะคะแม่ขานคนสวย นี่พังพี่ดาวนะคะ พังพี่ดาวเธอไปได้อะไรกินมา <laughs> เขียวจบๆอยู่ <laughs> ยังไม่กล้ากระดิกตัวไปไหนเลยค่ะ แม่ยังเดินไปไม่ได้นะคะ อันนี้ไม่พังดอกคูณนะคะแม่แม่ไม่พังดอกคูณคุณแม่สวัสดีค่ะ อ้วนจะอ่านไลน์กลุ่มป้าป้าไหมเนา คุณแม่บอกอ้วนจะมาไหมเนาะเดี๋ยวรอดูก่อนนะคะ ว่ามีอ้วนไหมอ้วนสิงห์อยู่ไหนเนาะ แสนลา มาหลายเชือกเลยนะคะแม่แม่ เป็นงานช่วยผู้ใหญ่บ้านนะคะ แห่พระคัมภีร์นะคะ อันนี้คุณยายบุญมีนะคะ แม่แม่ยายบุญมี ยังในเด้อพี่ดาว <laughs> ออกมาได้แล้วค่ะแม่ หาที่ออกไม่ได้ค่ะเมื่อกี้ เอ๊ะพี่บัวของเราอยู่นี่ค่ะ งานแห่พระคัมภีร์ค่ะ แม่ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะคะ เป็นงานช่วยงานด่วนนะคะ <laughs> เอ๊ะพี่บัวค่ะ ได้ยังกินล่ะบักนัด <laughs> ไอ้กองเหย้าไปก่อน ข้างหน้าจะเป็นเดอะแก๊งช้างน้อยค่ะ เดี๋ยวพาแม่แม่ไปดูช้างน้อยกันนะคะ พาแม่แม่ไปดูเด็กๆ น้องน้ำมนต์มานะคะ แม่น้ำมนต์อยู่นี่ <laughs> น้องน้ำมนต์นะคะ
ชุดแรกใส่งานแรก
ไปอนุบาลอยู่ข้างหน้าค่ะแม่ บอบุญโอ้ยจะผู้ใดเป็นผู้ใดดอกข้างหน้าตัวน้อยๆก็ได้ <laughs> เดี๋ยวเขาจะให้กองยาวไปก่อนนะคะ น้ำมนต์อยู่นี่ค่ะแม่แม่ พี่มีชัยบ่อบุญอุ๋งอิง แล้วก็น้องสุพรรษา สิงห์มาไหมยังไม่เห็นน้องสิงห์เลยค่ะแม่ น้องสิงห์ลืมอ่านไลน์กลุ่มบอ แม่บอกว่าอยากตีดาบมีชัยเด้นู่นมีชัยไปนู่นแล้วแม่ <laughs> สร้างหลายคน ช้างเยอะคนเยอะ หาที่เดิน หาที่เดินไม่ได้แม่ถนนแคบ อันนี้น้องอันนี้ชื่ออะไรนะตัวน้อยๆนี่
น้องสุพรรษา
เออน้องสุพรรษาโอ้ตัวน้อยแท้น่ารักเนาะ น้องสุพรรษาค่ะแม่ใส่ชุดสีเขียวนะคะ อันนี้บ่อบุญมีชัยแล้วก็อุ๋งอิงนะคะ สี่เชือกห้าเชือกรวมน้องน้ำมนต์ด้วยอุ้ยน้ำมนต์ <laughs> น้ำมนต์หาพ่อแบงแน่เนาะ <laughs> น้ำมนต์เห็นพี่ๆเพื่อนๆค่ะ น้ำมนต์เห็นเพื่อนค่ะ แม่ว่าเสียงต๋อมบ่นี้แม่นจ้า แม่เสียงสวัสดีค่ะ พี่ต๋อมพี่บัว สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องโอเว่นนะคะ กำลังกำลังตั้งลำใหม่ค่ะแม่ แม่แม่กล้องชัดไหมคะ เหมือนฝนจะมาเลยค่ะ อันนี้พี่พายหนึ่งนะคะ แล้วก็พี่พายภูผา แล้วก็พี่พายบัวทอง แล้วก็เด่นชัยนะคะ น้องเด่นชัยแม่อ้อยนี่เด่นชัยอยู่นี่เด้อ พี่เด่นชัยก็มานะคะ บึมบัมมากเลย น้องสิงมาค่ะแม่น้องสิงอยู่นู่น เห็นไหมแม่แม่เห็นไหม มาแล้วคำสิงน้องสิงน้อย นู่นนะคะ พี่อ้นกำลังพามาค่ะแม่ น้องสิงมาแล้วค่ะแม่ น้ำมนต์โทรไปเอิ้นผู้บ่าวแม่ลูกน้ำมนต์ <laughs> น้องสิงมาแล้วค่ะแม่ เดี๋ยวเขาจะให้กองยาวออกก่อนนะคะ เฮ้ยเฮ้ยน้องบอกบุญดุกดิกมากแม่ ช้างน้อยน่ารักเจ้านะคะ <laughs> งานอะไรหรอคะ ขอบพระคุณแม่กล้วยที่ตามค่ะ งานแห่พระคัมภีร์ค่ะ คุณแม่ แห่พระคัมภีร์บุญทวดของพ่อผู้ใหญ่บ้านนะคะ แม่ออยบอกว่าน้องช้างชุดสวยจัง อันนี้น้องบ่อบุญค่ะแม่ เอ้ยเอ้ยน่ารักแท้ <laughs> อันนี้ทีมงานเด็กน้อยอนุบาลค่ะแม่ <laughs> น่ารักทุกเชือกเลยค่ะ อันนี้น้องสุพรรษานะคะ ชุดแจ่มๆโน่นน้องสิงห์อยู่โน่นค่ะแม่ น้องสิงห์มาแล้ว เร็ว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  <laughs> มาเร็วน้องสิงห์ แม่ไอซ์สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ทุกทุกท่านเลยนะคะ นี่พ่อพายหนึ่งนะคะแม่แม่ โอ้ โน้น้องสิงห์อยู่นู่นค่ะแม่ เดี๋ยวรอพ่อพายเดินไปก่อน อันนี้พี่บัว ไม่ได้สนใจพี่บัวแล้วแม่ตอนนี้สนใจเด็กน้อย <laughs> พระเอกมาช้าแท้แม่บอกอันนี้พี่เด่นนะคะ แม่พี่เด่น ยังไม่กล้าเดินค่ะแม่ มาเร็วมาเร็วตัวน้อย <laughs> อันนี้พี่พายเด่นชัยนะคะ คุณยายบุญมี คุณยายขันเงินแม่พังดีวานะคะ พังพี่ดาว หาแม่ดาวแล้วน้องสิงห์ นู่นค่ะพระเอกอยู่นู่นนะคะ แม่บอกว่าคู่แฝดพี่ชัยหล่อมากนะคะ <laughs> คู่แฝดพี่ชัยพี่บัวใช่ไหมคะแม่ต๋อมถ่ายรูปน้องอนุบาลมาฝากด้วย <laughs> น้องต๋อมเอาโทรศัพท์มาเครื่องเดียวค่ะแม่ <laughs> อีกเครื่องหนึ่งชาร์จไว้บ้าน งานด่วนค่ะแม่ด่วนเลย รีบอาบน้ำพี่บัวแล้วก็รีบมาเลยค่ะแม่เลยเอามาเครื่องเดียวค่ะ นี่น้องสิงห์ของแม่แม่เขาถามหาน่ะ เขาว่าบ่ได้อ่านไล่กลุ่มตี <laughs> โอ้กำลังตื่น <laughs> ขวัญโอนบอกว่ากำลังตื่นแม่ <laughs> ลูกชายข่อยบ่อ่านไล่กลุ่มอีกแล้ว <laughs> ลืมอ่านไล่กลุ่มแล้วสิงห์น้อย <laughs> นี่ค่ะแม่มาแล้วเด้อมาอยู่นะคะขวัญโอนบอกกำลังตื่น <laughs> โอ้ตกใจโดน <laughs> ตกใจโดน ไปไหนแล้วพี่บัวของเรา พาแม่แม่ไปดูเด็กน้อยอนุบาลก่อน อืมเขาเก็บเหรียญ แม่บอกว่าเขาใส่ชุดคู่กับพ่อโอนแม่บอกอ๋อแม่แม่ออยบอก <laughs> ใส่ชุดขาวค่ะแม่ โอ้ยอยากเก็บเด้ <laughs> เดินไม่ทันเขาแล้ว นี่นะคะแม่แม่ ขนาดไม้กันสั่นก็ไม่ได้เอามาแม่ <laughs> เอาโทรศัพท์มาเครื่องเดียว นี่พี่บัวนะคะ อันนี้พี่เด่นนะคะ แม่ พี่เด่นชัยพี่เด่นชัยแม่อ้อย โจ๊กด่าเขา <laughs> โจ๊กด่าเขาแล้ว โอ้ นี่นะพี่บัวเขาก็จะว่า <laughs> หลุดแล้วแน่ๆเลยนี่ พี่มอสได้เอาโทรศัพท์มาบอก เขาย่านมันหลุดว่ะ ที่อับสัญญาณบ่ มามา หลุดอีหลี เพชรหลุดไปแล้ว ไปแล้วเพจไปแล้วค่ะแม่เพจบินไปแล้วนะคะ สัญญาณหลุดไปเมื่อกี้ค่ะแม่แม่สัญญาณหลุดเมื่อกี้ไปเลยนะคะ สวัสดีแม่แม่ทุกทุกๆท่านเลยนะคะ